สวัสดีครับ ผมจะแนะนำอุปกรณ์ที่เรียกว่า MP3 Music On Hold นะครับ เป็นเสียงพักสายสลับตู้สาขา ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบเองได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะแสดงการโปรโมทสินค้าหรือโปรโมทบริษัทด้วยการ บันทึกเสียงลงใน MP3 Music On Hold ตัวนี้นะครับ เวลาที่ผู้ใช้โทรเข้ามาที่บริษัท เวลาที่เราพักสาย หรือเราจะโอนไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เสียงดนตรีก็จะกลายเป็นเสียงโปรโมทของกิจกรรมหรือว่าบริษัทที่เราได้บันทึกไว้นะครับ ลองมาดูกันนะครับ
ที่ศูนย์บริการ ISAC อยู่ที่ซีคอนบางแค ชั้น 3 โซนไอทีค่ะ วันนี้คุณสามารถทดสอบการใช้งานจริง ก่อนตัดสินใจได้แล้วนะคะ ที่ศูนย์บริการ ISAC ซีคอนบางแค ไม่ว่าจะเป็นระบบ call center IVR บันทึกการใช้งานโทรศัพท์ การบันทึกเสียงสนทนา ระบบตู้สาขา IP การสนทนาแบบวิดีโอคอลเข้ามาทดสอบได้ทุกวันแล้วนะคะ ที่ศูนย์บริการ ISAC อยู่ที่ซีคอนบางแค ชั้น 3 โซนไอทีค่ะ วันนี้คุณสามารถทดสอบการใช้งานจริง ก่อนตัดสินใจได้แล้วนะคะ ที่ศูนย์บริการ ISAC
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการประชาสัมพันธ์บริษัทนะครับ ในรูปแบบของเสียงพักสายโดยใช้อุปกรณ์ MP3 Music On Hold นะครับ ขอบคุณครับ